น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อป้าลุง
อีหล่าสบายดีเด้อ สบายดี
FC ทุกๆ ท่าน
นี่สอนแต่น้อยแล้วนี่ เขานั่ง เขานั่งลูก เขานั่ง
ถูก่อน ถูก่อน คันอยากขี่นะ
ถูก่อน ถ้าอยากขี่นะ ของเอื้อยได้นะ
ถูก่อน
ถูก่อน
ถูสาวเงินพร้อม
บ่ได้ถู บ่ได้สินะพุ่น ถอยหลัง
ถูสาวเงินพร้อมลูกละ
นั่น เข้าได้เลยสิถูบ่เจ้า ถูไผเจ้า
คักบ่ลูก
ค่ำแล้วข่อยยังได้อาบน้ำคนละคนอยู่
คักบ่ คักบ่
เฒ่านั่นกะมีอ้วนอาบน้ำให้แน่เขาว่า โอ้ย บ่ได้
ใจ ใจ
เบิ่งๆ ไปจ่ายประกันภัยนำตู้ก่อน ลืมแน่นี่
สิเที่ยวกูว่า
บ่ให้อุ้มน้องนะ
น้องขี่คอดิ
เอ้าเนาะ น้องมึงแน่ แล้วเหลือแต่ตีจะแน่นอยู่
น้องยังน้อยอยู่ได้ลูก
นะ
แบบซักกระตึกกระตึก
เอ้ย เอ้ย
อันเด้
อันเด้ เอื้อยนั่งนำได้นะ ให้เอื้อยนั่งนำลูก เอื้อยนั่งนำ บาด บาด เจ้าอย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก บาด บาด เจ้าคือเฮ็ดแนวนั้น ของเอื้อยได้อลูกนะ
บ่แม่นของเจ้า
เออ ของเอื้อยได้น่ะ เจ้าต้องขอเอื้อยขี่ได้น่ะ บ่สิชุกเอื้อยออก
ห่าน ห่านเพิ่นว่า
เออ
เออ มือบ่จักตีนจุก
ช่างเป็นแท้นี่ บ่
นี่ เห็นนี่ อ้าว ปิดประตูก็ได้บัดนี้
เออ ปิดประตูก็เป็น
ตัวนี้บ่ได้
บ่ลูก เจ้าคือขี้ดื้อแท้น่ะ
ออกมาแม่ เปิดประตูแหละ
บ่ขี่ว่าสไลเดอร์นี่นะ สไลเดอร์นี่ มา
มันขี่นั่นดีแล้ว สไลเดอร์ยังตกปากแตก
ฮะ เอ้ยวิวขึ้นเลย โอ้ยวิวใส่ชุดงามแท้
โอ้ ดักฮะ
เฮ็ดบาดนี้ อยากเฮ็ดได้บาดนี้
ฮู้แล้วบาด
ฮู้แล้วบาดนี้ ฮู้แล้วบาดนี้
ฮู้แล้วบาดนี้ เอ้า
ฮู้แล้ว
เอ้า พูด แพงกันนะ แพงกัน แพงไง โอ้
อ้าว
อ่ะ แพงกัน แพงกัน
แมวพามานี่นี่
เอามาเล่นนำน้อง ขี่อ่ะ ขี่นี่
ขี่ก็ออกมาก่อนลูก ออกมาพี่ ออกมาพาทางเสาเงินพี่
พี่ พี่ ออกมา
ออกมา
ทางนี้ก็ได้ ออกมา รอดออกมา เออ อยากออกทางนั้นก็ ให้สาวเงิน หยิกหยิกหัวลง เออ
หยิกหัวลง มันก็หัวลงนะ
ฮะ
ยังไง
เออ
พี่ลูกมาขึ้นทางพี่ นี่ขั้นไดนี่มาขึ้นทางนี้
พาน้องขึ้นในวิว
โอ้ย โอ้ย
มาขึ้นทางนี้ มาขึ้นทางนี้
ลูกขึ้นทางนั้น
ลองเดินมา มันดูจะได้
เกิบ เกิบไปวิว
เกิบไปวิว ข้างในนะ
เกิบไปวิวลูก ตัวเนียงในพักนะลูก เอากันในน้ำนะ แพงบ่น้องนี่ แพงบ่
เอาบ่น้อง เอาบ่น้อง อุ้มบ่น้อง
เอาบ่น้องเจนนี่นี่
ต้องจ้า
โอ้ย
เอาเถอะ อันนี้ก็
อุ๊ย อย่าตีน้องแห้งเลยกว่า เอาบ่น้อง เอาบ่น้อง
มื้อเว้นนี่นั่งใกล้แล้วก็ชกท้องน้องแม่ให้แล้วก็
แพงแน่ แพงแน่
ให้
แพงน้องนะ
ชกเขาแต่ตัวเองให้นะ แม่บ่แพง
เกิบเอื้อยได้ลูกเอ้ยนะ เกิบเอื้อย เออ เกิบเอื้อยบิว
ไปให้
ไปให้เอื้อยบิวไปลูกไป ให้เอื้อยบิวไป ให้เอื้อยบิวไป
ใส่ไปอีหล่าไปใส่เกิบแน่ลูก
ใส่ได้เกิบแล้วน้องใส่ ใส่ลูก
น้องเสียงน้องก็บ่ใส่น่ะ เอาเกิบไปลูกไป ว่าน้อง น้องเถอะ
ดึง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 
โอ้ ບິວ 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 ບິວ.
ໂອ້ຍ ແລ່ນໃສ່ລົດແລ້ວບາດນີ້. ເກີບຫຼຸດບໍ່ລູກ? ເກີບຫຼຸດບໍ່?
ບິວ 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 ບິວ.
ໂອ້ ຍັງເງ່ງ ຍັງເງ່ງໄປແລ້ວພຸ້ນ.
ໃຊ້ຍ່າງຄືບ້ຽວແທ້ນະ.
ເອົ້າ ເກີບເພິ່ນອັນນັ້ນເດ້.
ເກີບຢາກຫຼຸດເດ້.
ເອົາຊຸກເອົາ ບາດນີ້ຊຸກເອົາ ບໍ່ຂີ່ກໍຊຸກເອົາລູກ.
ມາຂີ່ນີ້
ມາຂີ່ຂ້າງຫຼັງນີ້ວ່າ. ເຮັດ ເຮັດ ບໍ່ຂີ່ຢ່າລູກ ດຽວມັນຊິປັ່ນຕີນເຈົ້າຫາ ຂີ່ຂ້າງຫຼັງຫາ ປັ່ນຕີນເຈົ້ານະ. ຊຸກ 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 ຊຸກເອື້ອຍບິວໄປ ຊຸກເອື້ອຍບິວໄປ.
ຊຸກ ຊຸກ
ຊຸກແລ່ນນຳບໍ່ທັນນະຕິ. ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍບິວຂີ່ນະ ເຈົ້າຂີ່ເປັນບໍ່ແບບນັ້ນນະ ເຈົ້າຂີ່ເປັນແບບນັ້ນກ່ອນ.
ເອົາເອື້ອຍມາແຫຼະ ມາ ມາພີ້ເນາະ.
ໂອ້ <laughs> ບໍ່ເປັນຫຍັງລູກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໂຕບໍ່ຫຍັບບໍ່.
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ແລ່ນຫາອາເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ ແລ່ນຫາອາເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຢາກຂີ່ບໍ່ລູກບໍ່? ໄອ້ບິວນະ ໄອ້ບິວ. ໂອ້ ໂຕໄປຊ້ອນທາງຫຼັງໄອ້ບິວຕິ ຊ້ອນທາງຫຼັງໄວ້.
ຈັ່ງຢ້ານປັ່ນຕີນນະ.
ໄປ ໄປຊ້ອນທາງຫຼັງໄປ.
ບໍ່ຊ້ອນຢ້ານນະ ຢ້ານປັ່ນຕີນ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ໄດ້ບອກ ບໍ່ຈັກ ເອົາອອກ ເອົາອອກນະ. ເອີ ໃຫ້ລູກ ອີຫຼ້າໃຫຍ່ກ່ອນເດີ ຫຍັບນະແມ່ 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 ຫຍັບນະແມ່. ເອີ ຫຍັບ ຫຍັບລູກຫຼ້າ ເອີ ແທນ ແທນ ແທນ.
ແລ່ນເຕັ້ນນະ ແລ່ນ ແລ່ນເຕັ້ນນະ.
ຫຍັບລູກ ຫຍັບ ຫຍັບເດີ ເວລາເອື້ອຍມາເດີ. ເອື້ອຍເກັ່ງບໍ່ ເອື້ອຍເກັ່ງບໍ່ລູກ? ເອີ ຕົບມືໃຫ້ເອື້ອຍແດ່.
ຍັງ ຍັງ
ຈັກຜູ້ຊ່າງ ບໍ່ໃຫ້ນັ່ງ.
ໃຫ້ນັ່ງໃຫ້ກັນ.
ອາກໍເປັນລົມນະ ບໍ່ໃຫ້ນັ່ງ.
ນັ່ງໃສ?
ນັ້ນເອື້ອຍ
ໂອ້
ໃສ່ນ້ອງກໍລູກ ຫຼີກທາງໃໝ່ມາລູກຫຼ້າ. ຂີ່ຮອດໄປພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ ໂຕຂີ່ເປັນໄປລູກໄປ ຮອດໄປໄກໆໄປລູກ.
ຮອດແລ້ວ ຈອດ ຈອດ.
ຮອດແລ້ວ ບິວເອີຍ ບິວດອກ ຮ້ອງກັນໄດ້ບິວ. ເຮີ ເອີຍ ນ້ອງບໍ່ເອົາ ເຮີ ວ່າ
ບໍ່ເອົາ ໄປແລ້ວເຮີ້ຍ ປານໄປແລ້ວ ມຳ ມຳ ມຳ.
ອຸ້ຍ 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 ຂຶ້ນໄປບັດນີ້ ຂີ່ລູດພຸ້ນນະ ຈ່ອຍເອີຍ.
ໂອ້ ໂຕ ຫຼົບ ຫຼົບ ຫຼົບ. ບໍ່ຂີ່ລູກ.
ໂອ້ ແມ່ໂຕ ໂອ້ຍ ຕານັ່ງເດີບິວເອີຍ.
ไผ
น้องละ ตามน้องได้ ตามน้อง
ยับออกเรื่อยๆ ยับออกไหม ยับออกไหม หัน ยับออกไหมลูก ยับออกไหม ยับออกก่อน ยับออกก่อน
น้องบิว น้องบิว น้องบิวล่ะ น้องบิว น้องบิวไปค่ะ น้องบิว น้องขี่ เจ้าสิครึ่งน้องได้บ่
เออ ครึ่งบ่ได้เลยลูก อ่ะ ไปขี่รถไป ไป
อย่านั่งน้อง น้องอยู่ซื่
อ น้องอยู่ซื่อเลยลูก
พี่น้อยน้องกับเมือ
เพิ่นแน่หน้าเพิ่น เอ้ย ชุกไปลูก ชุกไป ชุกเอาลูก เข็นเอา เข็นเอาเด้อ เข็นเอาเด้อ
ขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ
บืนสิเด้อลูกเด้อ อ่ะ บืน เอ้ย เออ แก้ไปสิ บืน
เจ้าคืองี่เง่าแท้ลูกนะ
บืนสิ บืน
เบิ่งแน่น้องนะ นั่งขมอกอยู่
ดึงไปดึงมาได้ลูก
ไปจะได้เป็นแล้ว เห็นไปเป็นมันก็จะนี่กะ
อันนี้บัดแห้งคัก อยู่บุญอยู่นี่ นี่ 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 นี่
ใช่ดีเลย
เอา
ข่มลงมาทางพี้ลูก ข่มมาทางแม่พี้
นี่
ขึ้นนะว่า
ส่วนมันรู้จักแนว
ขึ้นนี่หัวบัดนี้
จับบัดนี้
เด้อ ซื้อให้เด้อ
ขี่บ่ คักบ่ คักบ่ลูก
อันนี้เด้อค่ะ อันนี้เอาใส่ตะกร้าอันบ่ตัวนี้
ขี่บ่ลูก ขี่บ่
หืม บ่เจน
นี่นางตารถนี่นะ
นั่งนี่ นั่งกันหน่อยดิ
มีหยัง มีหยัง มีหยังเด้
เจ้าเนี่ยน้องดอกเด้อ ขี่นำกันเด้อ
เบิ่งแน่ค่ะ จ่อย ของแต่หันมาเลย เบิ่งแน่จ่อย เบิ่งแน่จ่อย ของแต่หันน่ะ
อ๋อ หยิกโจดนี่
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เดี๋ยวมือโยมเอา
ของแต่หัน
ว้าย อย่าโยม
อันหยังนะ หยังนะ ไว้ว่านะ สั่งแล้วบ่ของฝากใช่บ่ เออ สั่งแล้วบ่ของฝาก สั่งอยู่ว่าสั่งหยัง อันนั้นติดแผลได้ว่ะ <laughs> เป็นหยังเจนนี่มันยุ้มว่ะ ถ้าอู้มาสิก็ยุ้มมาแล้ว
โอ้ มืออะเนาะ
มื้อเว้นนี่เจ้าเฮ็ดหยังกับน้องกันลูก เจ้าชอบของน้องเฮ็ดหยังน่ะ
ยุ้มปากหมดแล้วกะน่ะ
หื่นบ่ลูก หื่นบ่
บ่ได้เดียวเบิ่งอีกได้ พูน พูน
แบบเดียวกันเลยกับน้องวาด วาดก็คิ้วที่ละ ยายอ้วนอย่าว่าแม่นกินต่อเก่งว่ะ
เอาเนาะ ยิกอีกได้ วาสนาแขนเฮาจนเขียวเบิด งม งมไปใส่ยิกเนาะจ้อย มีหยังลูก มีหยัง
เออ บ่ให้เว้าเพิ่น บ่ให้เว้าเพิ่น
กินน้ำเผิ้งอันนี้นะ กินน้ำเผิ้งเทื่อนึงอันนี้นะ
แม่เจ้ากินต่อกินแตน แม่เจ้าน่ะ ซื้อแต่ต่อ ซื้อแต่แตน เอาอีหลีแล้ว
เพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นได้อ้วนเด้
3-4 แสนก็ซื้อ แต่พ่อจังยิกเก่งว่ะ
เอาเว้ย สิตกแหละ
เออ เว้านี่ได้ เว้านี่ได้ ยิกเก่งได้
บ่ได้เว้าเจ้าหรอก
เออ ไปสิเว้าคนงามบ่ กินบ่ มันบ่ได้กินของคนเฮียหายได้ยินเนี่ย ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ເອົາອີກໃດ. ເຫັນບໍ່ ໄປງານໄປຫຍັງ ຖ້າມັນອີ່ມແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ກິນໃດ. ເອົາໃຫ້ກໍມີແຕ່ວ່າອີ່ມແຫຼະ. ຫາຄິດເອົາໄຂ່ໃຫ້ມັນ ມັນຍັງບໍ່ເອົານະ ອີ່ມມັນວ່າ.
ຊິໄປຫາກິນແລ້ວເນາະ.
ເລ່ນແຕ່ເຊົ້າຫາເຫັນໜ້າ. ໂອ້ຍ
ຂໍແລ້ວ ຂໍນຳເອື້ອຍບິວແລ້ວບໍ່? ຂໍຫຼິ້ນແດ່ເດີ້ ເວົ້າຢູ່ ເວົ້າຢູ່ ຂໍຫຼິ້ນແດ່ເດີ້ເອື້ອຍຄ່ະ.
ມັນຕັດອອກແນ່ໄດ້ໃບ.
ເອື້ອຍມາ ເອື້ອຍຍັງມາ
ເອົາສອງໃຫ້ກັນນະ.
ເອົາໄວ້ເຮີ້ຍ. ໃຫ້ແມ່ໄປຂາຍຂອງໃຫ້ເອື້ອຍນະ.
ເອົາຂາຍເຄື່ອງເອື້ອຍປະ?
ເອື້ອຍຍັງກ່ອນຢູ່ ລືມເລີຍ.
ອັນ
ໄປໃໝ່ກັບເອື້ອຍ.
ມັກບໍ່ລູກບໍ່? ມັກບໍ່?
ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງແນ່ ແກ້ມເອື້ອຍແຕກນະວະ.
ຄືກັນຫັ້ນນະ ອັນດຽວກັນຫັ້ນນະ.
ແກ້ມແດງ.
ຢາກລົງບໍ່?
ດຳເຂົ້າບັດ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ມຶງໄປສັ່ງ ຊິລົງກໍໄດ້ລູກເອີຍ.
ຍັງ ຍັງ
ມີຫຍັງບາດນີ້? ມີຫຍັງບາດນີ້? ຢ່າໄປເຮັດນ້ອງເດີ້ລູກ ຢ່າເຮັດນ້ອງເດີ້.
ຍັງບາດນີ້ ເຮັດຍັງບາດນີ້ ເຮັດຍັງບາດນີ້?
ຢ່າເຮັດນ້ອງເດີ້.
ຍັງບາດນີ້?
ຫັ້ນ ນ້ອງເວົ້າເລີຍຫະ. ຫັ້ນ ເອີ ນ້ອງອໍລະບາດນີ້.
ນ້ອງເວົ້ານຳໄດ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ຈັບນ້ອງແຮງ ຄຸບເອົາ ຄຸບເອົາ.
ພຸ້ນນະ ໄປຫຍອກນ້ອງລູກ ໄປຈ້າເອນ້ອງນີ້ຫະ.
ຈ້າເອນ້ອງ.
ຈ້າ ຫຍອກລູກໄວ້. ເອີ ໄປຈ້າລູກໄປ ໄປຈ້ານ້ອງໄປ.
ຈ້າ ເອົາ ປິດຕາ ປິດຕາຈ້າກ່ອນ.
ຈ້າ ປິດຕາແມ່ກ່ອນລູກ ປິດຕາກ່ອນ.
ເອົາ ຊ່ຳນີ້
ມາແມ່
ຈ້າຊ່ຳນີ້.
ໃຊ່ນະ.
ໂອ້ຍ ບາດດຽວ. ພຸ້ນ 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 ແລ່ນເຕັ້ນ ແລ່ນເຕັ້ນໄປເລີຍ. ພຸ້ນ ແລ້ວ ມາສະໄລເດີ ພຸ້ນແລ້ວ. ໂອ້ຍ
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ຫັນຫຼັງ ຫັນຫຼັງ.
ນີ້ມາຂີ່ຕົວນີ້ລູກ ມາຂີ່ຕົວນີ້ ມາຂີ່ຕົວນີ້ ມາຂີ່ຕົວນີ້. ຈຸດ ຈຸດ ນີ້ມາໄວ້ ໄວ້ ໄວ້ ແມ່ຊິກອຍໃຫ້ນີ້ໄວ້. ຮະ ເມືອແລ້ວ. ຂີ່ບໍ່ ຂີ່ບໍ່ ຂີ່ບໍ່? ເອົານັ່ງລົງອີກດິ ນັ່ງດິ. ເບິ່ງ ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ ຈ້າ. ຢືນ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ. ນັ່ງຢູ່ນີ້ລູກ ນັ່ງຢູ່ນີ້ ຕົກລະຫາງ່າຍນັ່ງນະ.
ບ້າ ບ້າຊະນະ.
ຮະ ເອື້ອຍຍັງໄຫ້ ຫຶ? ຮະ ເອື້ອຍແພງ ເອື້ອຍແພງ ເອື້ອຍຫຍັງລູກ ເອື້ອຍຫຍັງ? ເອື້ອຍບິວ. ຊິລົງບໍ່ລູກ ຊິລົງບໍ່? ລົງບໍ່? ເອົາ ແມ່ຊິຄຶງໃຫ້ ເອົາ ເອົາລົງມາ.
ບິດແຮງແລ້ວ ບິດແຮງແລ້ວ ນ້ອງຊິຕົກ. ເອີຍ ຈ້າຕຸ່ມ. ເອີ ອີຫຼ້າມັກບໍ່ລູກ? ຄັກບໍ່? ເພິ່ນເອື້ອຍບິດເພິ່ນນະ. ຈັບແລ້ວລູກ ຈັບເດີ້. ແລ້ວກໍມັນຄືມີອັນລັອກບິວ.
ເອົາອອກແລ້ວເດ້.
ເອີ ໂອ້ຍ ບໍ່ບິດນ້ອງອີກຢ່າລູກ.
ໂອ້ຈ້າ ໂອ້ຈ້າ.
ນັ່ງດີໆລູກ ນັ່ງດີໆ ຢ່າເຮັດອັນນັ້ນ ຢ່າເຮັດອັນນັ້ນ ຕົກນະຫະ ຕົກນະຫະ. ມັກບໍ່ລູກບໍ່? ມັກບໍ່? ບັດນີ້ຊິມາເຮືອນເອື້ອຍບິວເລື້ອຍແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ລົງບໍ່? ບໍ່ຢຽບເອື້ອຍບິວ ບໍ່ຢຽບລູກ ບໍ່ຢຽບ ນ້ອງຕົກນະຫະ. <laughs> ມັນຊິຕຳໜ້າແຂ້ງເຈົ້າໄດ້ລູກ. ບາດ ມັນຊິຕຳໜ້າແຂ້ງເຈົ້າໄດ້ ອັນເອື້ອຍບິວ ເວລາບິດນະ. ລົງບໍ່ລູກ ລົງບໍ່? ລົງບໍ່? ອ່ະ ລົງມາ ລົງມາ. ອຶບ ຢ່າເພິ່ງບິດເດີ້ລູກເດີ້ ຢ່າຕຳນ້ອງເດີ້. ອ່ະ ອອກມາລູກລະ. ເອີ ໂອ້ ມັນຊິຕຳລູກລະ.
ຢ່າໄປເດີ້ ບາລາເອື້ອຍເດີ້ ເຈົ້າຢ່າໄປເດີ້.
ຫັ້ນ ບາລາເອື້ອຍເຮັດດິນ ຢ່າໄປເດີ້ ວ່າເອື້ອຍເວົ້ານະ. ຮະ ເອົາຂຶ້ນນີ້ດິ ເອົາ ແມ່ຊິຄຶງໃຫ້ ເອົາຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ໄວ້ກົ້ນນາງ ໄວ້ກົ້ນ ໄວ້ກົ້ນຂຶ້ນ ອຶບ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ບໍ່ລູກ? ຫຍັບອອກກ່ອນລູກ. ໂອ້ຍ ເຫັນບໍ່ ແມ່ເວົ້າຢູ່. ຫຍັບອອກກ່ອນ. ລົ້ມໄໝລູກ ລົ້ມໄດ້ຫະ.
มึงแน่น้องนะ มึงแน่ มึงแน่ แม่น้อง
มึงแน่น้องเต้นล่องๆ ฮะ
โอ้ย น้อง
จ้าน้องไงลูก จ้าน้องแน่
จ้าดู
จ้าน้องแน่ เออ จ้าบ่สิตู้จ้าน้องว่าซะ
ขยันจนตดแตก ว้าย
โอ้ย แล้วนั่นน่ะ หันมานะแม่ รถพะนะ ไป ไปขี่รถเมือไปลูกไป ของเอ้ยบิวกินเบิดแล้วลูกละ บ่รูด มันแม่ซื้อให้กินดีๆ มันบ่ได้กินได้นี่นะ เนี่ยรถไถมาเลยนะ รถไถมาเลย รถไถเด้อ ดีเด้อ ดีเด้อ อย่าพาไปเด้อ ฮะ รถเพิ่นมานะ ไป ไป ไปเบิ่งน้องไป น้องไป ไป ไป
บิวห้ามตัวหน่อยบิว
มึงแน่น้องนะ มึงแน่น้อง
เตรียมกันไพ่
หาน้องเต้นลองอยู่ เห็นบ่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาเสียประกันภัยบ่
รถลูก รถ รถ อย่าไป
เออ นำกันนี่บ่
เออ เฮ็ดคือนั่นเฮ็ด
ครับ ขยับเข้าในอ้วน ชับนะอ้วน
ชับแม่ แม่น้อง แม่นโทรศัพท์อา โทรศัพท์แม่น้อง
เฮ็ดกระปาดคักๆ เลยนี่ เหนียวคักคือหยัง
นะ เล่ามาให้ตำเลยนี่ จะบอกอยากกินตำ เอ้ยว่ะ เราบ่อยากกินตำนะว่ะ
บ่ไปลูก บ่ไป
ยังว่ายืงๆ ตำ
รถเจ้ายังสิอยากแล่นเข้าไปลูก เห็นบ่รถ
มาเร็ว มาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
พอแล้ว
แน่ แน่
นั่น
จอดแล้ว ฮอดแล้ว
เออ ฮอดแล้ว
มึงแน่ มึงแน่น้องเต้นนะวะ มึงแน่น้องเต้นนะวะ มึงแน่น้องเก่งแท้มึงแน่ เฮ้ย
ไปเที่ยวเด้
ไปลูกไป ไป เฮ้ย เฮ้ย เมือมูอันนี้ไป ยังบ่ได้มูอันนี้ไป โอ้ย สักขนองอ่อนแหละนี่
ไป เมือมู เมือสุจาไป
อย่าแล่น อย่าแล่น เดี๋ยวสิล้มฮะ
เอาบ่มันนี่ เอาบ่
แม่ให้ตู้ตำจ้ะ
เอาบ่มันนี่ เอาบ่
มันสิตำหมดแล้ว
เลียหูกัน
เอาบ่ลูก
เลียหูเว้ย ดี
โอ้ โอ้
ตั้งบ่ฉลาดอันนี้
มันบ่ได้อยากได้ของไผได้อีนี่
ดีแล้ว
แต่ว่าของดิ้นนี่บ่ว่า
ไป บิว บิว ใช่บิวนะ อู้ หาห้องหาเลย
บิว ห้องน้ำ
บิวเข้าห้องน้ำ
บิวเข้าห้องน้ำเด้อลูก
เข้าห้องน้ำพุ้น
ในห้องหาเลยนะ
อย่าไปลูก อย่าไปเด้
เข้าห้องน้ำเลยลูก
ไปยืงแว่นว่าวันนี้นะ เห็นว่าคนงามนะ เห็นว่า เห็นว่าคนงามนะ โดย โอ้ย ป้าป้า โอเค สาวน้องพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยกับสิเมือก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมเนาะ นี่ก็มาซื้อของเฮือนแม่เอื้อยบิว มาเลยพาวาสนามาหลิ้นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย